ทางบกนะครับก็เตรียมเปิดให้กลุ่มแท็กซี่และก็วินมอเตอร์ไซค์ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปเนี่ยลงทะเบียนรับการเยียวยา 25 ตุลาคมนี้ครับ นายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับบอกว่าผู้ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการให้ความช่วยเหลือกลุ่มอาชีพขับรถแท็กซี่แล้วก็รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยซึ่งต้องมีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปแล้วก็อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัด ซึ่งไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้นะครับโดยต้องเป็นผู้ขับรถแท็กซี่และรถจักรยานรับจ้างมีอายุ 65 ปีก็คือก่อนวันที่ 11 สิงหาคม 64 ครับ ที่สำคัญคือมีใบขับขี่รถสาธารณะมีบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะรถชำระภาษีครบถ้วนแล้วและมีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกและไม่เป็นผู้ประกันตนในกรณีรถเช่าก็ต้องยืนยันทะเบียนรถและผู้ให้เช่าซึ่งกรมการขนส่งทางบกจะทำการตรวจสอบก่อนรับสิทธิ์ให้ครบถ้วนก่อนนะครับโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยตนเองตั้งระหว่างวันที่ 25 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายนนี้ที่กรมการขนส่งทางบกและสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนำเอกสารสำคัญมาดังนี้นะฮะบัตรประชาชนใบขับขี่รถสาธารณะบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะมาด้วยโดยจองคิวออนไลน์ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Q นะครับหรือไปที่เว็บไซต์ gecc.dlt.go.th ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมนี้ครับรัฐบาลก็จะโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ซึ่งต้องผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับโดยจะเป็นการโอนรอบที่ 1 ในช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้สำหรับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างและรถแท็กซี่ส่วนบุคคลและรอบที่ 2 ก็จะโอนระหว่างช่วงวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายนสำหรับรถแท็กซี่ที่เช่าขับนะครับ